ในโลกที่วิทยาศาสตร์พยายามอธิบายทุกสิ่ง ยังคงมีมุมมืดที่มนุษย์ยังไม่เข้าใจถ่องแท้ พลังงานบางอย่าง ความเชื่อโบราณ หรือแม้แต่คำสาปแช่งที่สืบทอดกันมานานนับศตวรรษ เรื่องราวเหล่านี้มักจะถูกปัดตกไปเป็นเพียงตำนานหรือเรื่องเล่าพื้นบ้าน ทว่าหากคำสาปเหล่านั้นมีอยู่จริง และยังคงส่งผลกระทบต่อผู้คนในยุคปัจจุบัน เรื่องราวของเราในวันนี้จะนำท่านดำดิ่งสู่ห้วงลึกของประวัติศาสตร์และตำนาน เพื่อค้นหาความจริงเบื้องหลังคำสาปแม่มด ที่กล่าวขานกันว่า เป็นการแก้แค้นอันน่าสะพรึงกลัวที่ส่งผลข้ามกาลเวลา และยังคงทิ้งร่องรอยแห่งความทุกข์ทรมานไว้จนถึงทุกวันนี้ นี่คือเรื่องราวของพลังแห่งโทสะ ความอยุติธรรม และเงาแห่งอดีตที่ตามหลอกหลอนผู้คนมาหลายชั่วอายุคน ย้อนกลับไปในยุคกลางของยุโรป ช่วงเวลาที่ความเชื่อทางศาสนาและไสยศาสตร์ผสมปนเปกันอย่างแยกไม่ออก ผู้คนใช้ชีวิตอยู่ภายใต้เงาของความหวาดกลัวต่อสิ่งเหนือธรรมชาติ และผู้หญิงหลายพันคนถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มด เพียงเพราะพวกเธอมีความรู้เรื่องสมุนไพร ความงามที่ผิดแผก หรือพฤติกรรมที่ไม่เป็นไปตามบรรทัดฐานของสังคม ในบรรดาเรื่องราวเหล่านั้น มีตำนานหนึ่งที่โดดเด่นและถูกเล่าขานมานานแสนนาน นั่นคือเรื่องราวของอีลารา สตรีผู้โดดเดี่ยวจากหมู่บ้านเล็กๆ นามว่าเอลโดเรีย ซึ่งตั้งอยู่ลึกเข้าไปในป่าทึบทางตอนเหนือของเทือกเขาแอลป์ อีลาราเป็นหญิงสาวที่ดวงตาคมกริบและเส้นผมสีดำขลับ เธอมีความรู้เรื่องพืชสมุนไพรและวิธีการรักษาโรคต่างๆ ซึ่งได้รับการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษที่เคยเป็นหมอพื้นบ้าน แม้ความสามารถของเธอจะช่วยชีวิตผู้คนในหมู่บ้านไว้หลายต่อหลายครั้ง แต่เมื่อความเจ็บป่วยแปลกประหลาดเริ่มแพร่ระบาด และผลผลิตทางการเกษตรล้มเหลวติดต่อกันหลายปี ความหวาดกลัวและความไม่เข้าใจก็แปลเปลี่ยนเป็นความเกลียดชังอย่างรวดเร็ว อีลาร่าถูกกล่าวหาว่าเป็นต้นเหตุของหายนะเหล่านั้น ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านชี้นิ้วกล่าวหาว่าเธอใช้มนต์ดำสาปแช่งพืชผลและผู้คน ด้วยความกลัวและความต้องการที่จะหาแพะรับบาป เธอจึงถูกจับกุมตัวและถูกนำขึ้นศาล โดยมีท่านผู้พิพากษาโรลังเดอมองเปรต บุรุษผู้เคร่งครัดและยึดมั่นในศาสนาเป็นผู้ชี้ขาด คำไต่สวนเป็นไปอย่างรวบรัดและไม่เป็นธรรม หลักฐานเพียงอย่างเดียวคือคำบอกเล่าจากความหวาดกลัวและความเชื่อไร้เหตุผลของชาวบ้าน แม้เธอจะพยายามอธิบายถึงศาสตร์แห่งการเยียวยาด้วยธรรมชาติ แต่ไม่มีใครยอมรับฟัง ท้ายที่สุด อิลาร่าถูกตัดสินเป็นแม่มด และถูกพิพากษาให้เผาทั้งเป็น เหตุการณ์ขึ้นในวันเพ็ญเดือนห้าใต้เงาของต้นโอ๊กศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน ขณะที่เปลวเพลิงกำลังโหมกระหน่ำสู่ร่างของเธอ แทนที่จะกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด สิ่งที่ออกมาจากริมฝีปากของอิลาร่าคือถ้อยคำที่เย็นเยียบและเต็มไปด้วยความเคียดแค้น เธอกล่าวคำสาปแช่งต่อผู้พิพากษาโรลัง และลูกหลานของเขา รวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องกับการพิพากษาเธอทุกคน ว่าจะไม่มีวันได้พบกับความสงบสุข ความรักของพวกเขาจะถูกพรากไป ความสุขจะกลายเป็นเถ้าถ่าน และเงาแห่งความมืดมิดจะติดตามตระกูลของพวกเขาไปทุกหนทุกแห่ง ทุกความสำเร็จจะถูกฉาบด้วยความหายนะ และทุกความฝันจะจบลงด้วยความว่างเปล่า ตราบจนกว่าความอยุติธรรมนี้จะได้รับการชดใช้ นี่คือจุดเริ่มต้นของตำนานที่สืบทอดกันมาหลายร้อยปี คำสาปของอิลาร่าไม่ได้ส่งผลในทันที แต่มันค่อยๆ คืบคลานเข้าสู่ชีวิตของผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างช้าๆ รุ่นแรกที่ได้รับผลกระทบอย่างชัดเจน คือครอบครัวของท่านผู้พิพากษาโรลังเอง ภายในเวลาไม่กี่ปีหลังการประหารชีวิต บุตรชายคนโตของเขาที่กำลังจะแต่งงานก็ประสบอุบัติเหตุตกจากม้าเสียชีวิตอย่างอนาถ ตามมาด้วยภรรยาของเขาที่ล้มป่วยด้วยโรคประหลาดที่แพทย์ในยุคนั้นไม่สามารถวินิจฉัยได้ และเสียชีวิตในที่สุด ผู้พิพากษาโรลังใช้ชีวิตในบั้นปลายด้วยความโดดเดี่ยวและจมอยู่กับความเศร้าโศก บุตรคนรองของเขาพยายามหลีกหนีคำสาปด้วยการเดินทางไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในดินแดนอันห่างไกล ทว่าเคราะห์ร้ายก็ตามไปถึง เขาประสบความสำเร็จในกิจการการค้า แต่แล้วกลับถูกหุ้นส่วนทรยศหักหลังจนหมดสิ้นทุกอย่าง และจบชีวิตลงด้วยความสิ้นหวัง เรื่องราวเหล่านี้ถูกบันทึกไว้ในจดหมายและบันทึกส่วนตัวของตระกูลที่ถูกค้นพบในภายหลัง ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความทุกข์ระทมที่มิอาจหลีกเลี่ยงได้ เมื่อกาลเวลาผ่านไปคำสาปดูเหมือนจะปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงออก โดยไม่โจ่งแจ้งเท่าช่วงแรกๆ แต่กลับซ่อนเร้นอยู่ในเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน หรือโศกนาฏกรรมซ้ำซ้อนที่เกิดขึ้นกับลูกหลานของตระกูลเดอมองเปรตและตระกูลอื่น ๆ ที่เคยมีส่วนร่วมกับการประหารอีลาราในหมู่บ้านแอลดอเรีย บันทึกของนักประวัติศาสตร์ท้องถิ่นในศตวรรษที่ 18 ระบุถึงเหตุเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ที่ทำลายคฤหาสน์ของตระกูลเดอมองเปรตแม้จะไม่มีผู้เสียชีวิต
แต่สิ่งของล้ำค่าและประวัติศาสตร์ของตระกูลก็ถูกทำลายลงเกือบทั้งหมด ราวกับเป็นสัญลักษณ์ของการลบล้างตัวตน การสำรวจจากนักโบราณคดีสมัยใหม่ พบว่าพื้นที่บางส่วนของหมู่บ้านเอลดอเรียในอดีตนั้น ถูกทิ้งร้าง และมีความผิดปกติทางธรณีวิทยาที่ยังไม่สามารถอธิบายได้ ซึ่งชาวบ้านในบริเวณใกล้เคียง ยังคงเล่าขานถึงเหตุการณ์ประหลาด เสียงกระซิบที่ไม่มีที่มาที่ไป และความรู้สึกถึงการจ้องมองที่เยือกเย็นในบริเวณที่เคยเป็นต้นโอ๊กศักดิ์สิทธิ์ สถานที่ที่อีลาร่าถูกเผา การตรวจสอบจากคณะนักวิจัยด้านธรณีฟิสิกส์ ระบุถึงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าผิดปกติในบริเวณนั้น ซึ่งไม่สามารถเชื่อมโยงกับปรากฏการณ์ธรรมชาติทั่วไปได้ ทำให้บางส่วนของทีมเริ่มตั้งสมมติฐานถึงพลังงานที่ไม่รู้จักที่อาจยังคงหลงเหลืออยู่ นักจิตวิทยาบางคนเสนอว่าอาการทางจิตเวชบางอย่างที่เกิดขึ้นซ้ำๆในสายเลือดของตระกูลเดอะมองแบตเตอร์ซึ่งถูกบันทึกไว้ในเวชระเบียนย้อนหลังหลายชั่วอายุคน เช่น ภาวะซึมเศร้าอย่างรุนแรง ความวิตกกังวลเรื้อรัง และอาการหลงผิด อาจเป็นผลมาจากคำสาปทางพันธุกรรม หรืออาจเป็นการส่งต่อความเชื่อและความหวาดกลัวจากรุ่นสู่รุ่นที่ฝังลึกในจิตใต้สำนึก จนกลายเป็นการสร้างวงจรแห่งหายนะด้วยตนเอง ในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 ตระกูลเดอะมองบรัตเตอร์ที่เหลือรอดได้พยายามเปลี่ยนแปลงชื่อเสียงเรียงนาม ย้ายถิ่นฐานไปอีกทวีปหนึ่ง เพื่อหวังจะหลุดพ้นจากเงาของอดีต แต่ดูเหมือนคำสาปจะตามติดพวกเขาไปไม่ว่าจะอยู่ที่ใด พวกเขาต้องเผชิญกับความล้มเหลวทางธุรกิจ การหย่าร้างซ้ำซาก ความขัดแย้งภายในครอบครัวที่รุนแรง และการสูญเสียบุตรหลานไปก่อนวัยอันควรด้วยเหตุการณ์ไม่คาดฝัน หนึ่งในบันทึกของสมาชิกตระกูลในยุคนั้น เขียนไว้ว่า ไม่ว่าจะพยายามเท่าไหร่ ความสุขก็ไม่เคยอยู่กับเราได้นานนัก ราวกับมีบางสิ่งที่มองไม่เห็นคอยฉุดรั้งเราไว้เสมอ ปัจจุบันทายาทบางส่วนของตระกูลเดอะมองบราเตอร์ที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ยังคงเล่าถึงความรู้สึกที่ไม่สบายใจ ความผิดปกติบางอย่างที่เกิดขึ้นรอบตัวพวกเขา รวมถึงความฝันซ้ำๆที่เห็นเปลวไฟและใบหน้าของหญิงสาวที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น บางคนยอมรับว่าพวกเขาเชื่อในคำสาปนี้อย่างสุดใจ ขณะที่บางคนพยายามหาคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ แต่ก็ยังคงความสับสนและหวาดกลัวอยู่ในใจลึกๆ เมื่อพิจารณาถึงคำสาปแม่มดของอิลารา เราสามารถมองได้จากหลากหลายมุมมองที่น่าสนใจ ไม่ใช่แค่เรื่องราวเหนือธรรมชาติ แต่ยังสะท้อนถึงแง่มุมทางประวัติศาสตร์ สังคม และจิตวิทยาของมนุษย์ มุมมองทางประวัติศาสตร์และคติชนวิทยา ชี้ให้เห็นว่าเรื่องราวของคำสาปอิลาราเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของการที่ความหวาดกลัวและความไม่รู้ในยุคกลางก่อให้เกิดโศกนาฏกรรม และตำนานเช่นนี้มักถูกสร้างขึ้น เพื่ออธิบายเหตุการณ์ร้ายแรงที่ไม่อาจเข้าใจได้ นักคติชนวิทยาบางท่านเชื่อว่าคำสาปนี้อาจเป็นเพียงนิทานที่ถูกเสริมเติมแต่งมาตลอดหลายศตวรรษ เพื่อใช้เป็นเครื่องเตือนใจถึงความรุนแรงของการกล่าวหาผู้อื่นอย่างไม่เป็นธรรม หรืออาจเป็นเครื่องมือทางสังคมที่ถูกใช้เพื่อควบคุมพฤติกรรมของคนในชุมชนในยุคนั้น อย่างไรก็ตาม มุมมองทางด้านจิตวิทยากลับเสนอแนวคิดที่ลึกซึ้งยิ่งกว่า โดยมองว่าคำสาปอาจเป็นปรากฏการณ์ของการรับรู้ที่นำไปสู่ผลลัพธ์จริง เมื่อผู้คนในตระกูลถูกปลูกฝังความเชื่อเรื่องคำสาปมาตั้งแต่เด็ก ความคาดหวังถึงความหายนะ ก็อาจส่งผลต่อพฤติกรรมและการตัดสินใจของพวกเขาโดยไม่รู้ตัว ก่อให้เกิดวงจรแห่งความล้มเหลวและความทุกข์ที่ไม่สิ้นสุด ความวิตกกังวลและความเครียดเรื้อรังที่เกิดขึ้นจากการเชื่อในคำสาปอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพกายและจิตใจ จนนำไปสู่เหตุการณ์ร้ายแรงที่ดูเหมือนจะยืนยันความจริงของคำสาปนั่นเอง นอกจากนี้การถ่ายทอดทางจิตวิทยาของบาดแผลและปมปัญหาภายในครอบครัว หรือที่เรียกว่าบาดแผลทางใจข้ามรุ่น ก็เป็นอีกแนวคิดที่น่าสนใจ เด็กๆ ที่เติบโตมาในครอบครัวที่เต็มไปด้วยความเศร้า ความรุนแรงหรือความหวาดกลัว อาจซึมซับเอาความรู้สึกเหล่านั้นมาและส่งต่อไปยังลูกหลานของตนโดยไม่รู้ตัว ก่อให้เกิดรูปแบบพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์และความเปราะบางทางอารมณ์ที่สืบทอดกันมา แม้จะมีคำสาปใดๆอยู่จริง แต่ผลกระทบทางจิตวิทยาก็รุนแรงไม่แพ้กัน ในทางตรงกันข้าม ผู้ที่เชื่อในปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติและศาสตร์เร้นลับกลับมองว่าคำสาปของอิลาร่านั้นเป็นพลังงานเชิงลบที่แท้จริง ซึ่งเกิดจากความเจ็บปวด ความโกรธแค้น และพลังจิตที่รุนแรงของผู้ถูกกระทำนักพลังจิตวิญญาณบางคนอธิบายว่า พลังงานดังกล่าวสามารถคงอยู่ได้นานนับศตวรรษ และฝังตัวอยู่ในสถานที่หรือเชื่อมโยงกับสายเลือดของเป้าหมายได้ พลังงานเหล่านี้จะคอยบิดเบือนโชคชะตา ก่อให้เกิดเหตุการณ์เลวร้ายและบั่นทอนกำลังใจของผู้ที่ตกเป็นเป้าหมายอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
แต่เป็นผลจากการกระทำที่เจาะจงของพลังงานอันมืดมิดที่ถูกปลดปล่อยออกมาในอดีต มุมมองนี้มักจะนำเสนอหลักฐานจากบันทึกโบราณที่กล่าวถึงความเชื่อเรื่องการสาปแช่งในวัฒนธรรมต่างๆ ทั่วโลก และยืนยันว่ามนุษย์มีความสามารถในการสร้างและส่งพลังงานทางจิตวิญญาณ ซึ่งสามารถส่งผลกระทบต่อโลกทางกายภาพได้จริง โดยสรุปแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจิตวิทยา ประวัติศาสตร์ หรือศาสตร์ลี้ลับ คำสาปของอิลาร่าได้ทิ้งคำถามอันไร้คำตอบไว้มากมาย มันทำให้เราต้องกลับมาพิจารณาถึงขอบเขตของความเข้าใจของมนุษย์ และพลังที่ซ่อนเร้นอยู่ในความเชื่อและความรู้สึกของเรา ไม่ว่าท่านจะเชื่อในคำสาป การล้างแค้น หรือพลังงานลึกลับหรือไม่ เรื่องราวของอิลาร่าแม่มดแห่งเอลโดเรีย ก็ยังคงเป็นเครื่องสะท้อนถึงความมืดมิดในจิตใจของมนุษย์ ความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากความไม่รู้ และบาดแผลที่อาจส่งผลข้ามกาลเวลา ในท้ายที่สุดแล้วคำสาปนี้อาจไม่ใช่แค่พลังงานที่มองไม่เห็น แต่เป็นบทเรียนอันเจ็บปวดที่มนุษย์ควรเรียนรู้ มันสอนให้เราตระหนักถึงอันตรายของการตัดสินผู้อื่น เพียงเพราะความหวาดกลัว ความแตกต่าง หรือความไม่เข้าใจ มันเน้นย้ำถึงความสำคัญของการแสวงหาความจริง และความยุติธรรม เหนือกว่าอคติและอารมณ์ชั่ววูบ หากคำสาปของอีลาร่ามีอยู่จริง การทำลายมันอาจไม่ใช่เพียงการทำพิธีขับไล่ใด ๆ แต่เป็นการเยียวยาบาดแผลทางประวัติศาสตร์ การยอมรับความผิดพลาดในอดีต และการสร้างสังคมที่ปราศจากความหวาดกลัว และการกล่าวหาอย่างไม่เป็นธรรม แต่ถ้าหากมันเป็นเพียงตำนานที่ถูกแต่งเติมขึ้นมา คำสาปนี้ก็ยังคงทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนใจอันทรงพลัง ว่าผลของการกระทำที่โหดร้ายและไร้ซึ่งเมตตาในอดีต สามารถสร้างรอยแผลที่ลึกซึ้ง และส่งผลกระทบต่อคนรุ่นหลังได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ไม่ว่าในเชิงจิตวิทยา สังคม หรือแม้กระทั่งพลังงานที่ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยวิทยาศาสตร์ในปัจจุบัน
เรื่องราวของอีลาร่ายังคงอยู่ เป็นเสียงกระซิบจากอดีต ที่เตือนเราว่าความอยุติธรรมไม่ได้ตายไปพร้อมกับผู้กระทำ แต่มันสามารถติดตามหลอกหลอนผู้คนและสถานที่ไปได้นานแสนนาน ตราบใดที่ยังไม่มีใครพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริงอันขมขื่น และเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต พลังงานที่ก่อกำเนิดจากความเจ็บปวดและความเคียดแค้น อาจยังคงล่องลอยอยู่รอบตัวเรา เพียงแต่รอเวลาที่จะสำแดงผลอีกครั้งในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง และบางทีคำสาปที่แท้จริงอาจไม่ใช่เวทมนต์ แต่เป็นความทรงจำที่ไม่อาจลบเลือน ความรู้สึกผิดที่ถูกส่งต่อ และบทบาทที่มนุษย์มีต่อการสร้างนรกบนดินให้กับผู้อื่น นี่คือตำนานที่ยังคงรอคอยบทสรุปที่แท้จริง และเป็นเรื่องราวที่ชวนให้เราฉุกคิดถึงพลังแห่งอดีต ที่ยังคงร้อยรัดปัจจุบันไว้อย่างไม่อาจปฏิเสธได้